ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูระบบ control ปั้มน้ำควบคุมอุณหภูมิได้ ตั้งเวลาได้ของ ตัวนี้จะเอาไปควบคุม control ปั้มน้ำ cooling trap ของทางฟาร์มไก่นะครับ พวกฟาร์มไก่ไข่ต้องมีการควบคุมระบบ ความเย็นให้ได้ 26.5 องศานะครับตัวนี้ จะควบคุมได้ทั้งอุณหภูมิและควบคุมได้ทั้งเวลานะครับ เวลาของปั้มน้ำที่จะ ดูดไปหล่อเลี้ยง cooling trap จะ ทำ1นาทีพัก5นาทีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นวงจรคร่าวๆจะมี magnetic 1ตัวฟิวส์แล้วก็ timer ตัวควบคุมอุณหภูมินะครับ จะเห็นได้ว่าไม่มีอะไรมากมายนะครับ แต่มันก็ควบคุมใน ระบบ ของฟาร์มไก่ได้เพื่อให้ได้เข้าสู่มาตรฐานของทาง เครือเบทาโกเขาบริษัทแก้วทองคำรับต่อตู้ control ทุกประเภทนะครับตามใบสั่งของลูกค้าสำหรับใครอยาก ได้ตู้ control แบบไหนก็สามารถติดต่อทางเราได้นะครับ ตั้งแต่ตู้ control ห้องเย็นยัน ตู้ main ไฟตู้ load center ต่างๆนานานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ